สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ใน map 99 วันในป่าลึกนะครับผม 99 Night in the Forest แต่ว่าวันเนี้ยผมจะมาเล่นกับคนอื่นครับผม ซึ่งครั้งล่าสุดเนี่ยผมเล่นไป 153 วันแล้วนะ แต่ว่าอันเนี้ยผม แต่ว่าไอ้153 วัน 135 วันเนี่ย ผมเล่นตอนที่ไม่ได้อัดคลิปนะครับ คราวนี้ผมจะมาอัดคลิปให้ดู และถ้าคลิปเนี้ยมียอดวิวไม่ถึง ไม่สิ มีคนไลค์ไม่ถึง10คนเนี่ย ผมไม่ทำแล้วนะ 99 วันในป่าลึกอะ เพราะว่ามันเล่นนานนะครับผมเกมเนี้ย มันเล่นนาน โอเค 5 คน ขออีกคนนึงได้ไหม เออดี 88 คนนึง ถ้าไม่เคยออกผมก็จะค้าง มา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  มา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 เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ได้คนเลยแล้วกันครับ โอเค เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ หลังจากนี้ก็จะยาวเลยนะครับผม ยาวจริงๆ โอเค มาเลย ชึบ โอ้ my god รับแป๊บเดียวเองมีคนตายแล้วครับผม นี่มันดีจริงๆ โอเค ผมเอาเนื้อตรงนี้ไปนะ อันนี้ไม่มีอะไรฮะ ตายสองอ่ะ เขาไปทำอะไรกันเนี่ยฮะ ถามจริง มันเกิดอะไรขึ้น โอ้อย่างนี้นี่เองเข้าใจ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาแบนเดดมา เอ๊ะ เอาเขารีไวฟ์กันเองแล้ว ดีจัง โอเค มาดู โอ้โห ผมไม่ชอบเลยอะทำไมมันต้องทำให้มันเปิดนานขนาดนี้ด้วย โอเค ผมเอาเลย โอเค มี ผมเอาพวกนี้นะ ชึบ แล้วก็เอาไป ใส่ โอเค ดูดีอยู่นะคะผม เป็นวันแรก ถือว่าได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ เฮ้ยนี่ก็ใส่ได้ไม่เอา อันนี้กิน อันนี้ของผม เอ๊ะมันแลกอะไรไม่ได้เลยนี่ผมมีเจน ผมมีแซกดีกับ ขวานดีอยู่แล้ว แลกอะไรได้ โอเคผมลองไปหาเด็กด้วยขวานเปล่านะครับผมไม่เคยทำเลยนะใช้ขวานเปล่า ปกติผมจะใช้ปืนนะครับผม แต่ลองดูเลย โอเค มันต้องลากมาทีละตัวนะถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ นั่นไง เดี๋ยวผมลองตัวธรรมดาก่อน นี่เห็นไหมมันฆ่าได้อยู่แต่ว่า แทบจะ มันเกือบตายอะครับ มันจะตายง่ายๆเราต้องหาปืนก่อนตอนเนี้ย โอเค นี่เอานี่มาก่อน โอเค แล้วก็ต้องดูให้จบตอนนะคะเพราะว่าผมเนี่ยเก่งขึ้นละ ไม่เหมือนคราวก่อนที่ทำ เราสามารถไปแบบ ไป100 วันแบบเกินไป200 วันได้ไหม ก็น่าจะนะครับ แล้วเราจะตายใน 2-3 วันอะไรอย่างนี้ได้ไหมก็น่าจะนะครับผม ก็ต้องดูไปนะครับ ว่าผมจะตายเมื่อไหร่ โอเค กินพวกเบอร์รี่กัน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครตกปลาแล้วนะ เพราะมันแค่การหาอาหารเอง โอเคเป็นเด็กผมเอา มา ต้องลากตัวหนึ่งอะ เอาตัวหนึ่งก่อนอย่างนี้ ชึบนี่ไงมันมา2 ตัวทีเนี้ยมันไม่ได้ครับ ถ้าเราเล่นกับเพื่อนนะอย่าใช้แบนเดจ ฮิลตัวเองนะเพราะว่า เราจะไม่มีอันที่แบบเอาไว้ใช้ รีไวฟ์เพื่อนอ่ะ อือฮึ โอเคล่างมาหนึ่งตัวอย่างนี้ โอเค ลดไปครึ่งหลอดนี่มันดีมาก ไม่ไหวอ่ะผมไป หา โอเคตอนนี้เราได้ปืนแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปช่วยเด็กอ่ะ โอเคโดนบุกนะครับผมโดนบุกแย่ละ ไม่มีใครเฝ้า ที่ฐานเราเลย แย่ละ ดูผมอยากใช้ปืนผมเนี่ย เฮ้ยกวางมาจากไหนโอ้ยไม่ อย่าละ ผมไม่มีอาวุธเลยคนนั้นเขาฟาร์มของจัดเลยอะ เนี่ย ผมหิวอะอย่าละผมจะตาย เพราะความหิวมันไม่ฉลาดเราซะเลยนะตายเพราะความหิวอ๋อนี่ไง ตายไปคนละครับเขาเล่นอะไรของเขาเนี่ย ผมจะตายเพราะความหิวไม่ได้ผมไม่สนอะไรผมไม่สนโจรจะมาฆ่าผมไม่สนนะผมไม่อยากตาย ผมต้องกิน รีวายได้ไหม ขอบคุณมาก โอเค อุ้ย โอเคนี่ก็ใส่นี้แล้วก็อัปเกรดของเรา เยี่ยมแล้วงั้นเนี่ยก็ มาอีก3อัน เอ้ย อันนี้ของผม ชึบแล้วก็เอา อันนี้โอเคดูดีนะคะผม แต่ที่ไม่ดูดีคือความหิวของเรา นี่มันแย่มากๆ ความหิวของเราอยู่ขั้นวิกฤตนะคะผมและกำลังจะเข้าสู่ขั้นวิบาก ถ้าผมไม่รีบกิน โอเค ชึบโอเค ตัวนั้นด้วย ตายไม่ อ้าว โอเค ตัวนี้ด้วย อือฮึ โอเคผมต้องเอาทุกๆอย่างที่ผมกินได้นะครับผมมากิน เพื่ออยู่รอดเนี่ย เบียว โอเค ก็กินนะโห เพิ่งจะเติมไอ้นี่เสร็จ ฝนก็จะตก นี่มันแย่มากๆ เท เป็นโอเคแก้ว ทีนี้ผมก็ไปตัดไม้กันหนึ่ง อย่างนี้ แล้วมันก็เปียกโอเคดีมาก โอเคฝนหยุดละในที่สุด มาโอ้โหแล้วทำไมผมไม่ตัดตรงนี้เนี่ย แล้ว3โอเค แล้วก็คาบวันนี้เดี๋ยวเพื่อนแย่งคาบอย่า โอเค กูดเบสมา วางไว้ข้างๆกับ เบสธรรมดานี่ตรงนี้โอเค ดี ทีนี้ก็ตัดไม้เพิ่มสักนิดหนึ่ง เฮ้ยเพื่อนทำอะไรเนี่ยคุณใช้ผิดอันละ โอเคดีดีดี เพื่อนอย่าเอามันไปในแคมป์ไฟเลยขอร้อง โอเคขอบคุณมาก มา ไม่อ๋อโอเค ชืบ อือฮึอือฮึ พอเล่นไปเล่นมามันก็เพลินดีเนาะ ชอบเสียงมันอะ <laughs> มันดูกบเก็บกบเก็บ เป็นเสียงที่ดี เพื่อนมีโอ้โหเพื่อน จะตาย โอเคผมไม่สนนะ มีไม้40อันแต่ว่า มีไม้40อันแต่ว่าไม่มีเหล็กเลยอะมันคราฟอะไรไม่ได้เลย นี่มันแย่มากอะเดี๋ยวผมไปหาไม้นะ ถึงกวางมันจะตื่นขึ้นมาแล้วก็เถอะมันตัวอะไรนะแรม อะไรอย่างแรงไม่ใช่ เฮ้ย อันนั้นอะไรอะ ทำไมกล่องมันเป็นสีทองสีอะไรสีฟ้า เขตนั้นมันอันตรายผม ควรเข้าไปไหม โอ้ my god ถ้าเจอแมมมอสผมจะออกเกม ถ้าเจอแมมมอสผมจะ ออกเกม ของฟรี ของอะไรอะ เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรอะ นี่มันคืออะไร ลาวาสแนปอะไรทั้งอย่าง ดี ไม่รู้อะดีไหม วินี่ไงเพื่อนสร้างของที่ผมกำลังจะสร้างพอดีเลย เพราะตอนนี้ผมหิวมาก ผมต้องการซุป โอเค อ้าวเพื่อนต้องวางตรงกลางดิไม่ใช่วางตรง ไม่เป็นไร ดูก่อนนะ โอเคว้าว อันนั้นก็ด้วย ไม่ตรงนี้ ไม่เพื่อนคาบเลยเนี่ยอ๋อไม่เป็นไร คาบได้คาบได้ โอเคอันนี้ของผมนะของผมนะผมหิวจะตาย มาไม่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  เขาสร้างขึ้นมาทำไม โอเค โอ้ใช่ เต็มอิ่ม อิ่มหนำสำราญเลยเรา เดี๋ยวผม มันมีสตองโฮอยู่ตรงนั้นนะไอเครื่องหมายเพชรนั่นนะครับ แต่เรายังไม่ได้สำรวจตรงกลางนะ มันมีจุดเล็กๆตรงนี้ที่เรายังไม่ได้สำรวจ ดูดิ นี่ไงตรงเนี้ย เงาเป็นเงาเงาคือตอนยังไม่ได้สำรวจนะ มันก็ไม่มีอะไรไง ไม่ต้องไปสำรวจ ทำไมเพื่อนสร้างเชลฟ์อย่างเดียวเลยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนเนี้ยทำไมเพื่อนสร้าง โอเคผมเล่นอันนี้ดีกว่า จำได้ว่าข้างในมันเข้าไปแล้วได้ของใช่ไหม โอเคผมขอโกงนะครับขอโทษนะครับ อย่างนี้อย่างนี้โอเคเอา นี่ครับ เอาเฮ้ย ผมหยิบไม่ได้ผมหยิบไม่ขึ้นเนาะ จึบ จึบ อะไรเนี่ย เพื่อนใช้วิธีเดียวกันเลย ปีนขึ้นมาบนเนี้ย แล้วมันก็ยังจะยิงไม่เข้าอีก เพื่อนช่วยด้วย ผมเล่นเกมอันนี้จนมืดเลยเนี่ย เฮ้ยทำไมมันยากจังผมชูดบาสดิ เลบอนเจม โอ้ไมเคิลจอร์แดนยิงเข้าไปนะ ทำไมไม่ได้เลย นี่มันแย่มากๆอ่ะผมโดนหลอก ไปดีกว่า มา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  มาเลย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  ไม่เป็นไร โอเคเฮ้ย ไอ้นั่นมันคืออะไรอ่ะ ทุกคนเห็นเหมือนผมไหม ผมไม่ชอบเสียงมันเลย Oh my god ผมจำได้ว่ามันทำ damage 50มันทำ damage ประมาณ50ใช่ไหม ไม่ก็25โดนทีเดียวตายอ่ะผมอ่ะโดนทีเดียวตายแน่นอน Oh my god ถ้าผมโดนไอ้ท่าหมงนั่น ผมทีเดียวตายแน่นอนเลือดแค่เนี้ย กินนี่หน่อย โอเคเดี๋ยว เพื่อนอยู่ดีกินดีไหมเพื่อน ไม่เป็นไร นี่นะครับวิธีช่วยเด็กคนที่สองนะครับผมนี่โดนไปหนึ่งนะครับ ชึบ โอ้ยทำไมมันเยอะแยะอย่างนั้นแล้วทำไมตอนผมช่วยทุกทีทำไมมันต้อง มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเนี่ย แล้วผมก็ช่วยไม่ได้เรียบร้อย เดี๋ยว โอเค ถ้าเขาแบบเป็นอย่างเงี้ยเขาจะออกนะครับผมถ้าเขาตายอ่ะ ถ้าเป็นเด็กอะไรเงี้ยเขาจะโมโหแล้วก็ออกไป เขาต้องอยู่ใกล้อะไรที่มันอันตรายมากๆแน่เลยอะแบบผมโดนวันช็อตได้อะถ้าเขาตาย คนนี้เขาเล่นกับผมมาถึงวัน22วัน เนี่ยเจอไอ้อัลฟาวูก่อนเลย โอเค เพื่อนกำลังขอความช่วยเหลือเราอยู่ตอนนี้เรา เปิดกล่องเล่นนะครับ เป็นเรื่องที่มีประโยชน์โอเค โอ้ยมีความ มาผมจะช่วยคุณเอง อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งยอมแพ้ ชึบชึบชึบ โอเค อันนี้มัน ได้ใช่ไหม ได้โอเคเดี๋ยว ผมหิวอ่ะผมหิวไม่หิวหิวหิว หิวโอ้ยหิว กินนี่ก่อนเลย Oh my god ผมรู้แล้ว Oh my god เกือบตายเพราะหิว โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปช่วยเด็กแล้ว ไม่ได้ช่วยสักทีนะทำไมมันต้องมีอุปสรรคทุกทีเลยตอนที่ผมจะช่วย ตอนที่ผมจะทำความดี โอเค นี่ไง นี่ไง ทุกคนเห็นไหม เนี่ย พอผมจะช่วยทุกที มันมีฝน คือมันเป็นไปได้ไงอ่ะ Oh my god แล้วผมพลาด เกมดี เกมดี Headshot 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 ขอให้ถอดอีกรอบนึงโอ้ไม่โดน Headshot Headshot เอ้ยไม่ headshot เลย โอเค อันสุดท้ายผมมาเอง นี่มาเอง อันนี้ผมเก็บ โอเค ผมเก็บแค่นี้ก็พอ ไม่ โอเค มาเด็กน้อย เข้ากระเป๋า เอาเด็กเข้าอัดยัดเข้าถุงได้ไง มันเป็นไปได้ไง โอ้ผมมีแล้วดิ โอเค เร็ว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  ตอนกลางคืนพวกหมาป่ามันเยอะขึ้นนะครับ ผมสังเกตว่ามันมีเงาจุดสื่ออะไรออกมาสักอย่างแบบ มันโคลนตัวเองมาแบบนารูโตะครับ โอ้โห ไฟผมจะหมดไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย พรุ่งนี้ เอ้ยทำไมพรุ่งนี้เพื่อนออกมาตรงกองไฟอ่ะ เพื่อนทำอะไรอยู่เนี่ย นี่ของผมมา เดี๋ยวนะอันนี้ต้องใส่ อ่ะ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วใส่แครอทไป อย่างนี้ แล้วก็ทำนี้นะครับ นี่ผมอยู่ในรายการอาหารด้วยเนี่ย นี่แล้วมันก็จะได้ของสวยงามอย่างนี้นะครับ นี่วิ่งวับหน้าผม สวบ ดี โอเค ทีนี้เด็กคนนี้ผมจะเซฟตอนแบบ ตอนประมาณ วัน40-50เลยนะครับผม เพราะว่ามัน ช่วยยากนะ มันต้องเตรียมพร้อมหน่อย มันไม่มีของ โอเค ฝั่งตรงโน้นผมยังไม่ได้ไปเลย ถ้าผมเล่นไม่ดีแล้วตรงไหนไม่ค่อยพอใจก็คอมเมนต์มาได้นะคะว่าผมต้องเล่นยังไงมันถึงจะให้เวลามันไปไวกว่านี้ เพราะว่ามันเวลามันไปช้ามากเลยนะเพิ่งวัน31เอง โอ้ไม่ โอเคตรงนี้นะ ไอ้นั้นมันเป็นกับดักหรือเปล่าเนี่ย อย่าเป็นกับดักเลยโอ้และอันนี้มาทำไมเนี่ย โอเค เป็นกล่องที่ดีแล้วจะได้ของที่ ดีโอเคก็ได้ เอ้ยผมขอลาฟังเป็นไงเอ้ยอันเนี้ยกับดักนะ ชุบนี่อ่ะ ตึงตึง นี่ของ เพื่อนตายอีกแล้วอ๋อยังไม่ตายโอเค นี่ผมยังไม่ได้เข้าไปเลยใช่ไหมนี่ เข้ายัง อุ้ย โอเคผม ก็ได้อยู่ นี่ด้วย เพราะว่า แคมป์ของเรามันไฟหมดเร็วมากเลยนะครับผม กินสวบสวบดี เอามาสวบ สวบ อันนี้ก็ วาง นี่ชุบโอเคทีนี้ก็ โอเคนี่ข้างบน อันนี้อะไรอ่ะ นี่มัน ของที่เอาไว้ตกแต่งบ้านทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่มันแย่มากอะ แล้ว อ๋อมันมาย้ายจุดตรงนี้โอเค ผมงงไปสักพักเพราะว่านึกว่าอันนี้มันหายไปนะครับ ทำไมเพื่อนสร้างเชลฟ์เยอะจังเลยเนี่ย แต่มันอันนี้มันคืออะไร มันคืออะไรเพื่อน มันป้องกันอะไรเราได้ไหมไม่ โอเคเกมดี นั่นไงครับ อยู่ตรงนั้นน่ะ ถ้าผมเข้าไปตรงนั้นแค่ก้าวเดียวอะครับผม ตาย ผมตาย โอเค ผมตาย ไม่ว่าคุณจะพูดยังไง ผมตาย1,000,000%นะผม มี ปืนแค่นี้ มีแค่นี้ มีแค่นี้ ตายครับ ตาย ตายแน่ๆ ตายแน่นอน ตายแบบไม่เหลืออะไรเลย กระดูกก็ไม่มี มันจะเป็นการตายที่แย่มากๆอะครับผม โอเคว่ามี แล้วผมจะโดนแท็กก่อน โอเค ทำไมผมรู้สึกว่าวันเวลามันผ่านไปช้าจังเลยครับ ผมมี เตียงนะ โอเค ผมไม่สนนะ ผมขอขาอะไรหน่อยแล้วกัน ขอโทษนะเพื่อน วันเวลามันผ่านไปช้า เพื่อนอย่าด่าผม อ้าวผมโดนไปแล้ว ผมโดนไปแล้วโทษโอเค ผมไม่สน โอ้โดนยิงเดี๋ยวเราคุยกันได้เราคุยกันได้เราก่อน เพื่อนแค่จะมองงั้นนะ เพื่อนทำอะไรอยู่ โอ้ เพื่อนผมคาอยู่ตรงนี้ คุณไปตรงนั้นเนาะ เป็นเพื่อนที่ดี นั่นไง เพื่อนไม่เคยสู้ใครได้เลย เพื่อนตายอ่ะ Oh my god Oh my god ไม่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  Oh my god เพื่อน Oh my god ไม่ อุ้ย yes อ๋อใช่ใช่ใช่ผมจำได้ละ ผมมีนี้นี่ มาเข้ามาไอ้ ไอ้เจ็บไหมนะไอ้ โดนไฟลุกเลย เว้ยทำไมมันฉลาดจังอะ ไม่นึกว่าจะฉลาดในขนาดนี้ เดินมาตรงนี้ เออ ดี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  โดนเผา โดนเผานี่ เจ็บไหม ไม่น่า อ้าว ไม่มีอะไรด้วย ไม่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  เดี๋ยวผมหิวผม เขาบอกว่าผมเป็นนัก sniper ที่ดีที่สุดนะครับผม โอ้ หลบดีเกิน ไม่ ไม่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  ไม่น้องตรงนี้อยู่ไม่ไม่ไม่ โอ้ my god ผมไม่โดนตรงนั้นได้ไงนะ aura farming จัด อ้าวมันไม่เห็นผมใช่ไหม เอ้ยไม่คุณทำอะไรกับเด็กน่ะ ตื่นขึ้นมาไอ้เจ้า ไหนไหนเนี่ย Oh my god เพื่อนเพื่อน ชิบ เพื่อนไหน bandage อ้าว เพื่อน นายมีอะไรบ้างไหมเนี่ยในตัวนายอะ Oh my god โอเคตรงนี้ละ นี่ระเบิดตุ้ม เดินตามมาเดินตามมา อันนี้เลยเนี่ย อ๋อแก้วเลยนี่นี่อย่างงี้เลยนี่ เดี๋ยวไม่ บายบายครับ